ศาลอาญากรุงเทพใต้ไม่ให้ประกันตัวนะผู้กองปอยเปตที่เป็นตำรวจเก๊แก๊งคอลเซ็นเตอร์ เพราะว่าพฤติกรรมนี่ค่อนข้างจะร้ายแรงครับผลเสียหายนี่จำนวนมากเพราะว่ากลัวหลบหนีด้วยก็เลยไม่ให้ประกันตัว รองเท้านันยางรองเท้าไทยแท้ใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต เมื่อวันที่ 4 กุมภานะจากกรณีที่พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชที่เป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับเขาแถลงว่าได้รวบดาวกองร้อยปอยเปตก็เป็นตำรวจเก๊ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งนะได้รับสารภาพว่ามีการใช้ AI นะปลอมแปลงใบหน้าทีนี้มันก็เลยทำให้ยากต่อการจับกุมไงคือรู้แต่ว่าใส่เครื่องแบบ และทีนี้ก็ทำให้สร้างความน่าเชื่อถือต่อผู้ที่เป็นเหยื่อเขาเพราะว่าแต่งกายคล้ายกับตำรวจแล้วก็วิดีโอคอลหาหลอกลวงเหยื่อผู้เสียหายหลายช่องทางเลยหลายรายด้วย รวมไปถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย อย่างเช่น นางงามคนดังก็คือนางสาวชาลอตออสตินแล้วก็แอนชิลีที่มีการเผยแพร่ข่าวไปก่อนหน้านี้ครับที่เป็นข่าวดังอยู่เหมือนกัน ทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกได้นะไม่รู้ได้ไงเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วแต่ทีนี้ พอถึงเวลาเจอกับเหตุการณ์จริงๆนี่บางคนอาจจะไม่รู้ไงครับว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์บางทีมันเหมือนมากเกินไป ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ที่ถนนเจริญกรุง 63 ก็คุมตัวนายธนาวุฒิเขาขอสงวนนามสกุลแหมปกป้องกันดีเหลือเกิน อายุ 28 ปีนะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ข้อหา ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยการแสดงตนเป็นคนอื่นร่วมกันหลอกลวงโดยนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ สมคบฟอกเงินแล้วก็ร่วมกันฟอกเงิน เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาของแก๊งนายร้อยปอยเปตตำรวจปลอมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติทีนี้ก็ยื่นคำร้องฝากขังครับภายหลังเนี่ยศาลก็อนุญาตให้ฝากขังได้ แต่ทีนี้นายธนาวุฒิก็ยื่นขอคำร้องปล่อยตัวชั่วคราว ศาลก็มาลองวิเคราะห์ไตร่ตรองดูแล้วเห็นว่าพฤติการการกระทำของผู้ต้องหาเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ร้ายแรง มันอาจจะก่อให้เกิดผลเสียหายจำนวนมากถ้าเกิดว่าปล่อยตัวชั่วคราวนะหนีแน่นอนก็เลยไม่อนุญาตให้ปล่อยตัว เพราะดูเหมือนจะไม่ค่อยสำนึกจะไม่อะไรเลยเพราะว่าในตอนที่ส่งฝากขังศาลนะเจ้าตัวก็เดินยิ้มร่าแววตาไม่เป็นกังวลนะสบายใจมากเหมือนกับว่ารอดแน่นอนแบบนั้น สงสัยจะมีแบ็คดี ลักษณะการหลอกลวงที่สองสาวโดนไปก็คือทำตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจวิดีโอคอลมาข่มขู่ผู้เสียหาย อ้างว่าผู้เสียหายนะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินและคดียาเสพติด ให้ผู้เสียหายโอนเงินเข้ามาตรวจสอบมีมูลค่ากว่า4 ล้านบาท ทีนี้ระหว่างที่เดินไปเดินมานะผู้สื่อข่าวเขาก็แวบเข้าไปถามว่า อยากจะฝากอะไรถึงกลุ่มผู้เสียหายหรือไม่ นายธนาวุฒิที่เป็นตำรวจปอยเปตปลอมเนี่ยนะบอกว่าขอโทษตอบแค่นั้นครับก่อนที่จะเดินก้มหน้าขึ้นรถออกไปในทันที เป็นการหลอกลวงที่คนไทยกับคนจีนร่วมมือกัน เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นแหละอีกแบบหนึ่งก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ